ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่านับถอยหลังนะฮะวันเกษียณอายุของแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าราชการทำงานวันสุดท้ายเนี่ยอายุครบ60นี่ก็30กันยายน
อืม
นะฮะนี่ก็11สิงหาคมแล้ว นะครับเหลืออีก50วันนะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะเกษียณแล้วนะฮะตอนนี้ก็มี เสียงเรียกร้องบอกว่าเอ๊ะควรจะต่ออายุราชการให้ท่านไหม
ต่อเป็นกรณีพิเศษอีกสักหน่อยได้ไหมล่ะจนกว่าสถานการณ์มันจะแบบคลี่คลาย
ใน
100% ไหม
จะได้ไม่ต้องมีรอยต่อใช่ไหมระหว่างการทำงานของ
อืม
แม่ทัพภาคที่2ท่านใหม่กับท่านเก่า หรือบางเสียงก็บอกว่า ก็มีรองแม่ทัพหรือว่าท่านที่เหมาะสมที่สามารถมาสารงานต่อได้อยู่แล้วแหละ
เพราะว่าแม่ทัพกับรองแม่ทัพก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ใช่ก็เขาก็คงจะต้องคุยภารกิจหรือว่ามอบหมายกันอยู่แล้ว
ส่งมอบกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันก็น่าจะต้องเห็นแล้วก็เข้าใจเรื่องภารกิจเหมือนกันนั่นแหละ
นี่นะฮะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับหรือว่าแม่ทัพกุ้งนะฮะบิ๊กกุ้งนะครับท่านก็เป็นที่รู้จักอย่างดีนะฮะหลังจากเกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดต่างๆท่านก็จะดูแลพื้นที่ทางฝั่งอีสานทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
4จังหวัดด้วยกันนะครับ พลโทบุญสินเนี่ยท่านจบ โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่26นะครับ แล้วก็โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่37นะฮะโรงเรียนเสนาธิการทหารบกด้วยนะครับหลักสูตรประจำชุดที่77นะครับ ก่อนจะมาเป็นแม่ทัพภาคที่2เนี่ยนะฮะก่อนจะเกษียณอายุเนี่ยท่านก็เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพนะครับอย่างเช่นผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3เคยเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่22นะฮะ เสนาธิการกองพล ทหารราบที่3ผู้บังคับการกรมทหารราบที่3นะครับเป็นผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่3รองแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพน้อยที่2ก่อนจะ ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็น แม่ทัพภาคที่2ซึ่งก็เป็นแม่ทัพภาคที่2คนที่10คนที่44นะฮะก็คือคนปัจจุบันนะครับ นอกเหนือจากภารกิจปกป้องอธิปไตยไทยนะฮะในครั้งนี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็มีภารกิจหลายอย่างนะฮะในฐานะแม่ทัพภาคที่2นะครับ ปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นในพื้นที่ชายแดนภาคอีสานก็ทำมาแล้วนะครับ27 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลบุคคลผลงานยอดเยี่ยมดีเด่น ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปี 2568 นะฮะตามนโยบาย Seal Stop Safe เพราะว่าสามารถสกัดกั้นยาเสพติดที่ลักลอบผ่านชายแดนอีสานเนี่ยได้มากกว่า 90% นะครับ หนึ่งในภารกิจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยตอนนั้นทีมงานทีมข่าวซีทรูของไทยรัฐทีวีนะครับก็เกาะติดลงพื้นที่ทำสกู๊ปข่าวร่วมกับแม่ทัพภาคที่2นะฮะ ทำให้เห็นแนวปฏิบัติแล้วก็แนวนโยบายที่มอบให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาในการปราบปรามยาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาจากทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เจน การจับนี่ไม่ใช่จับง่ายๆที่เห็น
ครับ
กำลังพล จับยาเสพติดนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
วิหนึ่ง
จะต้องมีภาพข่าวแล้วก็ยิ่งได้ตัวผู้ต้องหาด้วยนี่
ครับ
ต้องชื่นชมลูกน้องบางครั้งเนี่ยจับได้ผู้ต้องหาได้รถได้ของกลาง
ครับ
มันก็จะนำไปสู่การขยายผล ถ้าผ่านกองกำลังป้องกันชายแดนเข้าไปได้แล้วเนี่ย จับยากมาก ถ้าเราไม่ตามรถเป้าหมาย
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะเครือข่ายถนนในประเทศเราเนี่ยจะโยงเป็นใยแมงมุม
ครับ
เพราะฉะนั้นพักหลังมันจะมีจุดพักยา
อย่า
เขาจะไม่บรรทุกรถคันนี้ ยาวจนถึงเป้าหมายตอนใน
อ๋อ
อย่างเช่นปทุมธานีกรุงเทพเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการไปเปลี่ยนรถ
ทำเป็นขบวนการ
กระบวนการฮะกระบวนการเขาจะตัดตอนเบอร์โทรก็จะตัดตอน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็การซักถาม มันถึงจะได้เครือข่ายไปจนถึงกลุ่มนายทุนได้ครับ
ก็พลโทบุญสินพาดกลางนะฮะก็ถือว่าเป็นทหารที่อยู่ในเส้นทางของนักรบนะฮะ ทุกที่ทุกสมรภูมิก็ เคยบัญชาการนะฮะพาลูกน้องเนี่ยไป รักษาอธิปไตยนะครับ ดูแลพื้นที่
ตัวผู้ต้องหาด้วยนี่
ของชายแดนของไทยนะฮะ
น้องบางครั้งเนี่ยจับได้
โดยเฉพาะล่าสุดก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
มันก็จะนำไป
ดุดันเด็ดขาดนะฮะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นคนที่ยึดมั่นธรรมะนะครับเป็นทหารสายบุญเข้าวัดนะครับมีเจตจำนงสร้างพระพุทธรูปให้ครบ20วัด20แห่งในอีสานนะฮะ ก็ นี่ฮะแล้วท่านก็ บอกว่าถ้าเกิดเกษียณไปเนี่ยท่านเคยบอกกับทีมข่าว C2 นะฮะก็คือ ก็จะไปทำสวนเกษตร มีสวนเกษตรรอไว้ละทำสวนปลูกต้นไม้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วก็ธรรมชาติก็เหลืออีกประมาณ50วันนะครับ30กันยายนนะฮะจะเกษียณอายุราชการนะครับจากนี้ไปก็ต้องดูว่าใครจะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปนะครับ เต็งหนึ่งในขณะนี้เนี่ยตามที่ มีการคาดการณ์กันนะฮะ ก็คือรองแม่ทัพภาคที่1ภาคที่2นะฮะที่เป็นอาวุโสอันดับ1นะครับพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์นะฮะ ท่านชื่อรองเติ่งนะฮะพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์นะครับเป็นเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่น26กับพลโทบุญสิน แต่ว่าเกษียณช้ากว่าปีหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะด้วยเดือนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หรือว่าปีเกิดเนี่ยนะฮะเกษียณช้ากว่านะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของบิ๊กปูนะฮะพลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ พลตรีวีรยุทธ์เติบโตจากอีสานใต้เคยผ่านตำแหน่งหลักในสายกำลังการรบนะฮะจนมาเป็นผบ.พลร.6นะฮะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรานารีด้วยนะครับก็มีประสบการณ์ในอีสานใต้มากมายนะฮะ การปะทะกับกัมพูชาในรอบนี้ท่านก็เป็นผู้สั่งการรบบัญชาการอยู่ในแนวหน้าเช่นกันนะครับ มีพลตรีนรทิพย์โพยนอกนะฮะท่านก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่2เตรียมทหารรุ่น26เหมือนกันนะครับ อยู่รุ่นเดียวกับผบ.ทบ.นะฮะท่านพนาแคล้วปลอดทุกข์เช่นกันนะครับแล้วก็แม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคที่2ด้วยนะฮะ แต่ลำดับอาวุโสเนี่ยน้อยกว่า ทาง พลตรีวีรยุทธ์หรือว่ารองเติ่งนะครับ แล้วก็อันดับ3นะฮะคือรองนัทพลตรีนัทศรีอินท่านก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่2นะฮะแต่ท่านเป็นเตรียมทหารรุ่นที่27นะฮะรุ่นน้องปีหนึ่งนะครับ ก็เติบโตในพื้นที่อีสานใต้มาเหมือนกันนะฮะผ่านมาทุกตำแหน่งคุมกำลังทั้ง ทหารพรานทหารหลักนะฮะเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะฮะคนสุรินทร์นะครับ ก็เคยได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่า อีกเดือนครึ่งนะครับท่านแม่ทัพภาคที่2เกษียณอายุเนี่ยใครจะขึ้นมาทำหน้าที่แทน หรือจะมีการต่ออายุราชการเหมือนที่มีข่าวบอกหรือเปล่า
คือเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวเอาไว้สำหรับเรื่องที่ว่าอีก50วันแม่ทัพภาคที่2ก็จะมีการเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ย คืออาจารย์ปานเทพก็บอกว่าสู้ไปให้สุดเลยครับพวกเราสนับสนุนและให้กำลังใจส่วนอีกโพสต์หนึ่งอาจารย์ปานเทพก็ให้ความเห็นเอาไว้ค่ะบอกว่าไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึกขอเป็นอีกหนึ่งเสียงในการเรียกร้องให้ต่ออายุราชการท่านแม่ทัพภาคที่2ใครเห็นด้วยช่วยแสดงพลังกดไลค์และแชร์ถึงความต้องการนี้ด่วน โอ้โห ได้ไลค์เยอะเลยล่ะโพสต์นี้
ครับ
ไลค์ไป 64,000 แสดงความคิดเห็นอีก 12,000 คนและกดแชร์ไปมากถึง 6,800 ครั้งนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตก็โพสต์ Facebook แสดงความเห็นเรื่องการต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่2ว่า ไม่เห็นด้วยค่ะ อันนี้ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยนะยกเหตุผลมาให้ด้วย3ข้อ 1. กองทัพผลิตนายทหารออกมารับใช้ชาติปกป้องรักษาอธิปไตยเยอะการต่ออายุราชการจะทำให้กองทัพอ่อนแอและขาดความเป็นเอกภาพ 2. แคนดิเดตแม่ทัพภาคที่2คนใหม่เช่นพลตรีวิรยุทธ์รักศิลป์หรือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2เป็นตัวเลือกที่ดีและทำงานใกล้ชิดกับบิ๊กกุ้งมานานและ 3. ไม่อยากให้ยึดติดกับตัวบุคคลมากกว่าระบบที่ดีที่ได้วางเอาไว้และเหลือ50วันสุดท้ายที่บิ๊กกุ้งจะลงจากตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2อย่างสมเกียรติที่สุดเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงท่านเหลือชื่อท่านไว้เป็นตำนานดีกว่าเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปจะทำหน้าที่ได้ดีไม่ต่างกัน เหมือนว่าเหลือชื่อท่านไว้เป็นตำนานดีกว่า เชื่อว่าแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปก็จะทำหน้าที่ได้ดีไม่ต่างกันค่ะ
นะครับเหตุผลแรกก็คือจะส่งผลต่อ การกระเพื่อมนะครับการแต่งตั้งโยกย้ายที่ก็จะต้องจัดวาง บุคคลที่เขาจะมาทดแทนเพราะอย่าลืมว่าในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2จะเกษียณก็มีตำแหน่งแม่ทัพน้อยที่2ก็จะเกษียณพร้อมกันว่ารองแม่ทัพเนี่ยที่จะขึ้นทดแทนแม่ทัพและแม่ทัพน้อยเนี่ยมีอยู่3อัตรา นะครับดังนั้น2ใน3เนี่ยจะมีโอกาสขึ้นมาแทนท่านแม่ทัพกุ้งแล้วก็แม่ทัพน้อยในระดับพลโทนั่นคือผลของการกระเพื่อมละถ้าสมมติไม่มีการปรับการแต่งตั้งโยกย้ายคือไม่อยากให้ยึดโยงกับตัวบุคคลให้มากันที่ระบบดีกว่า นะครับแล้วก็คือต้องยอมขัดใจกับกระแสโซเชียลนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนใหม่เข้ามาเนี่ย กัมพูชาก็ต้องมาเรียนรู้ว่าวิธีคิดของแม่ทัพคนใหม่เป็นอย่างไร นะครับดังนั้นก็ไม่อยากให้เขาท่านแม่ทัพกุ้งเนี่ยไปเป็นเป้าล่อให้ทางกัมพูชาไปปั่นไปกล่าวหาท่านในทางที่ อะไรเลื่อนลอยข้อมูลที่รู้สึกว่าปั่นเกินจริงหลัง30 กันยาเนี่ยทุกคนจะรู้สึก อาลัยและชื่นชมในสิ่งที่ท่านและขอบคุณที่ท่านได้ทำให้กับกองทัพภาคที่2และกองทัพบกและกับคนไทย นะครับผมคิดว่านี่คือเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือนี่คือหลายหลายหลายสิบปีนะครับที่คนไทยไม่ได้รู้จักนายทหารระดับยศพลโทส่วนมากจะรู้จักระดับพลเอกเป็นส่วนมากแต่นั่นก็น่าจะเป็นเกียรติประวัติอย่างหนึ่งที่ทำให้คนได้ชื่นชมนะฮะแล้วก็รักทหารมากขึ้นนะครับ
นี่ค่ะก็
อ่า ครับ
อย่างที่บอกมันก็มีหลากหลายเสียงแหละว่า คือต้องยอมรับว่าปกติเนาะจริงๆเราเนี่ยมาได้ยินชื่อพลโทบุญสินพาดกลางหรือว่าแม่ทัพกุ้งหรือบิ๊กกุ้งในฐานะแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็คือช่วงที่มีเหตุปะทะชายแดน
คือแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำปีอ่ะก็จะเป็นช่วงนี้นี่แหละกันยาตุลาใช่ไหมฮะเพราะว่าวันทำงานวันสุดท้ายของข้าราชการก็คือ30กันยายน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างโผทหารโผตำรวจโผโยกย้ายข้าราชการปลัดกระทรวงอธิบดี
มันมาช่วงนี้
เนี่ยเดี๋ยวช่วงกันยาเนี่ย
มาละ
มาละ
อืม
กลางเดือนกันยาจะมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตามสายงานลำดับการบังคับบัญชาเนี่ย ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยอยู่กับกองทัพบก
อืม
ใช่ไหมผู้บัญชาการทหารบกหรือผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ต้องพิจารณาว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนข้าราชการที่เกษียณอายุราชการ
ค่ะ
แล้วโผ โยกย้ายข้าราชการจะแต่งตั้งหรือว่าจะโยกย้ายก็แล้วแต่ ก็ต้องไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพราะเป็นคนคุม
แล้วก็ต้องไปถึงนายก
เพราะเป็นคนสุดท้ายที่จะเซ็นอนุมัติ
ถูกต้องก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าใช่ไหมฮะเพื่อรอการโปรดเกล้าลงมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
ก่อนหน้านี้อยู่กลาโหมนะฮะคือโผโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคุณแพทองธารจะยังไงนะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะมาทันหรือมาไม่ทันยังไงแต่เอาเป็นว่าวันนี้นักข่าวก็ไปถามคุณภูมิธรรม
ค่ะ อ่า
คุณภูมิธรรมบอกเรื่องนี้ ให้ทางกองทัพตัดสินใจก็แล้วกัน
ก็คือ
เรื่องแม่ทัพกุ้งเนี่ย
แล้วแต่กองทัพว่างั้น
ว่าจะเอายังไงจะตั้งคนใหม่หรือว่าจะต่ออายุหรือจะอะไรยังไง
อืม อืม
ลองฟังดูนะฮะ
ต้องเข้าใจว่าการต่อสู้และก็การปกป้องอธิปไตยเนี่ย มีทั้งหมดทั้งกองทัพนะฮะมีหลายๆคนเพราะนั้นเรื่องการจะต่ออายุราชการเนี่ยนี่ต้องไปดูระเบียบนะครับก็ต้องไปดูระเบียบก่อนแต่ว่าทางส่วนต่างๆเนี่ยก็ยังมีท่านรองแม่ทัพมีหลายๆคนอยู่นะครับเพราะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ของทาง ราชการในการที่จะที่ผ่านมาเรายังไม่มีนะต่ออายุราชการให้ดำเนินต่อไปแต่ว่าถ้าต่อเวลาที่อยู่แล้วให้ต่อเนื่องเนี่ยขณะที่ยังรับราชการอยู่อันนี้เป็นไปได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาต้องให้กองทัพก็ดูถ้าเขาเห็นความจำเป็นก็คงเสนอมาแต่ว่าถ้าโดยปกติเราก็ เชื่อมั่นอยู่ว่าท่านมีความสามารถนะครับแต่ว่า ต้องพิจารณาเราให้กองทัพเป็นผู้พิจารณามา
จริงๆระเบียบของกองทัพมันมีไหมคะแบบนี้ระเบียบทั่วไปข้าราชการไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะมี เพราะนั้นก็เดี๋ยวเป็นเรื่องกองทัพครับนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นคุณค่าท่านนะครับ เป็นเรื่องคุณค่าที่ท่านได้ทำหน้าที่เนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์ต่อทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ <laughs> เป็นเรื่องที่ต้องไปดูระเบียบราชการอีกทีหนึ่งก็ผมคิดว่าถ้าคิดว่ามีช่องทางทางกองทัพคงเสนอขึ้นมา
คือท่านรักษาการนายกบอกว่า คือถ้าจะ ต้องไปดูในรายละเอียดเนี่ยก็ต้องให้กองทัพเนี่ยเขาเสนอมา
ค่ะ
ถ้ากองทัพเห็นว่ามีความจำเป็นเนี่ยก็เสนอมาได้ แต่โดยปกติแล้วการต่ออายุราชการแบบนี้ มันไม่มี หรือมันจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าจำเป็นก็เสนอมาได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เห็นคุณค่าของแม่ทัพภาคที่2คนปัจจุบันก็คือบิ๊กกุ้งนะ เพียงแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีการต่ออายุราชการกันลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เป็นไรท่านภูมิธรรมบอกให้ทางกองทัพเนี่ยลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับ
อ่ะทีนี้ก่อนหน้านี้ทหาร